น้องวัยรุ่นค่ะ บอกว่าร่างกายของผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย จะหยุดโตเมื่อไหร่คะ น่าจะเป็นเรื่องของสรีระร่างกายด้วย
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
โตในที่นี้ถ้าเป็นความสูงนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เป็นความสูงอะมันจะมีช่วงที่เราเรียกว่า growth spurt ก็คือแบบเป็นช่วงที่เราสูงปรี๊ด ๆเลยแบบสูงไวขึ้น
อาๆๆ ๆค่ะ
ก็มักจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยประจำเดือนเริ่ม เอ่อ เริ่ม ก ใกล้ ๆ ประจำเดือนจะมา ส่วนคุณ
อืม
เอ่อ น้องผู้ชายก็จะเป็นช่วงที่แบบฮอร์โมนเพศเริ่มทำงาน เสียงเริ่มเปลี่ยนอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
เอ่อ ถุงอัณฑะก็จะเริ่มโตขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเวลาไป เอ่อ ติดตามดูกับคุณหมอเด็กประจำเรื่องพัฒนาการและการเจริญเติบโตอะ ก็จะมีการประเมินให้อยู่แล้ว ก็จะมีการประเมินหน้าอกที่เรียกว่า Tanner Stage อย่างงี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอเราสูงปรี๊ด ๆ อย่างปุ๊บ เอ่อ ฮอร์โมนเพศเริ่มทำงาน แล้วก็ยังจะสูงต่อไปได้อีกนิดหนึ่งค่ะ จนกระทั่งตัวเขาเรียกว่า
อืม
growth plate คือแผ่น เอ่อ กระดูกเนี่ยมันปิดเพราะแผ่นกระดูกที่มันอยู่ปลาย
อืม
เอ่อ ตรงปลายของกระดูกที่มันยืดอะเนาะ เอ่อ ปิดปุ๊บกระดูกมันก็จะยืดไม่ได้อีก
ค่ะ
เราก็จะหยุดสูงในตอนนั้นน่ะนะคะ มันก็คำว่าโตในที่นี้หมอคงขออนุญาตแปลว่า
อืม
เข้าใจว่าเป็นเรื่องสูงอะเนาะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้า เอ่อ เอาแบบเป๊ะ ๆ เลยตามตำรา ก็คือหลัง ยี่สิบ ปีก็คงจะไม่สูงกว่านี้แล้วนะคะ
อืมอืม ๆ
หรือว่าจริง ๆ หลังจากประจำเดือนมาสักระยะหนึ่ง โอกาสที่ความสูงมันจะสูงขึ้นอีกก็จะค่อนข้าง ก็จะค่อนข้างน้อยแล้ว จะปีละครึ่งเซน เซนหนึ่งอะไรก็ว่าไป แต่ว่า แม็กซิมัม คือหลัง ยี่สิบ ปีความสูงจะไม่เปลี่ยนจากนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ อะ
รักคืออะไร